สำหรับใครที่อยากทำกล้วยทอดมันทอดขายแต่ยังหาสูตรแป้งอร่อยถูกใจไม่ได้ หรือขี้เกียจผสมแป้งหลายตัวให้วุ่นวาย แจ็คแนะนำให้ใช้ตัวนี้เลยครับ แป้งกล้วยทอดของหมีคู่ดาว เป็นแป้งสำเร็จรูปตัวแป้งละลายง่ายชุบติดดี กรอบนานไม่อมน้ำมัน ทอดออกมาสีสวยรสชาติดีครับ และที่สำคัญไม่ต้องพึ่งน้ำปูนใส ถุงนี้ราคา ห้าสิบห้า บาทนะครับ น้ำหนัก แปดร้อยห้าสิบเอ็ด กรัม ชุบกล้วยได้มากถึง สี่สิบ ลูก สำหรับแป้งกล้วยทอดหมีคู่ดาวทำได้ทั้งสองแบบนะครับทั้งแบบใส่มะพร้าวใส่งาเพิ่มกับแบบไม่ใส่อะไรเลย มีแค่แป้งผสมกับน้ำก็ได้นะครับ วันนี้แจ็คจะทำทั้งสองแบบ เพราะฉะนั้นแป้งหนึ่งถุงแจ็คจะแบ่งครึ่งเป็นสองที่ครับ ให้เราใส่มะพร้าวขูดขาวลงไปหนึ่งร้อยกรัม มะพร้าวขูดขาวอันนี้แนะนำให้คั้นกะทิออกให้หมดนะครับ ให้เหลือแต่กากมะพร้าว ตามด้วยงาขาวครับ สามสิบ กรัม แล้วก็เทน้ำเปล่าลงไป สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ใช้เพียงน้ำเปล่านะครับ น้ำธรรมดาไม่ใช่น้ำเย็นนะครับ สามารถทำได้เลยสะดวกมากๆสำหรับตัวแป้งปรุงสำเร็จมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำตาล ไม่ต้องใส่เกลือ แล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำปูนใส พอคนคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้ว ลักษณะของแป้งจะเป็นแบบนี้ครับ ส่วนชามนี้ใส่แป้งที่เหลือครึ่งถุงลงไปครับ อันนี้ผสมแค่น้ำเปล่านะ เทน้ำเปล่าลงไป สองร้อย มิลลิลิตรครับ คนผสมให้ละลายเข้ากัน พอละลายเข้ากันดีก็พอแล้วครับ นี่นะครับลักษณะของแป้งก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ ทีนี้ก็ให้เราหั่นกล้วยครับ หนึ่งลูกหั่นได้สามชิ้น กล้วยก็ใช้เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ เปลือกเหลืองปนเขียว ทอดออกมาจะได้อร่อย แล้วก็นำกล้วยมาใส่ในชามแป้งที่เราผสมไว้ เตรียมลงกระทะทอดครับ ให้เราตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนใช้ไฟกลางนะครับ อย่าใช้ไฟแรง พอน้ำมันร้อนแล้วใส่ใบเตยหั่นท่อนลงไปหนึ่งกำมือครับ นำกล้วยลงไปทอดได้เลย อันนี้แบบใส่มะพร้าวใส่งา พอใส่ลงไปได้แป๊บหนึ่งแป้งเซ็ตตัวก็เริ่มคนได้แล้วครับ ให้เราทอดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะสุกเหลืองกรอบได้ที่ นี่ครับ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้ว ให้เราตักขึ้นได้เลย อือหือ สีสัน น่าทานมาก แล้วก็อย่าลืมช้อนเศษแป้งออกให้หมดนะครับ กระทะต่อไปลงได้เลยครับ ใบเตยลงก่อนนะ จะได้หอม อันนี้แบบไม่ใส่มะพร้าวครับ อันนี้แป้งเปล่าผสมน้ำ แป้งกล้วยทอดของหมีคู่ดาวนี้ชุบติดดีมากๆเลยครับ แล้วก็ไม่อมน้ำมัน ประหยัดด้วย ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะครับ ให้เราตักขึ้นได้เลย นี่ครับ อื้อหือ กลิ่นหอมนะครับเนี่ย ชิมได้เลยครับ อันนี้แบบใส่มะพร้าวใส่งา นี่ แป้งเกาะหนาดีนะครับ กลิ่นหอมมาก อือหือ แป้งกรอบ รสชาติดีครับ อร่อยมาก อันนี้ชิมแบบแป้งเปล่าๆนะครับ ไม่ใส่มะพร้าว ไม่ใส่งา แป้งจะเกาะหนาแบบนี้นะครับ ชิมดู อือหือ กรอบมาก อย่างที่บอกถ้าใครจะทำขายแจ็คแนะนำเลยครับ แป้งกล้วยทอดหมีคู่ดาว อร่อยกรอบนานไม่อมน้ำมัน คุ้มค่ามากครับ ใครที่สนใจก็กดตรงคำอธิบายนะครับ จะมีลิงก์ของ Shopee อยู่ กดสั่งซื้อได้เลยครับ สำหรับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ